สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ เรามีเมนูเด็ด เอาะปูครับ แต่ว่าบ่เป็นปูนา มาปูหินครับ ปูนามันหายากเขามีปูหินครับ
ไหนครับปูจากไหนครับ
ปูหิน เขาฮ้องว่าปูหิน
โอ้
เขาสิมาเอาะคือ
มาจากไหนครับปูนี่
ทางผ่านกลับจากโรงงานมาพ้อร้านค้าประจำเขา มีปูขายก็เลยว่าจะ
อ๋อ
มาทำเอาะปูให้กินครับ
อ๋อปู
ครับ
นะครับ นะครับผม
โอเคครับ
ยังไงต่อครับ
เดี๋ยวสิล้างทำความสะอาดก่อน
ครับ
เดี๋ยวสิมาแกะกระดองแล้วก็มาตำเทื่อนึงครับ อ้าวเขาล้างปูเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็มาแกะ เขามาแกะตัวกับนี่ออกเลยครับเดี๋ยวเขาจะไปตำ เดี๋ยวปูนี่แกะยากขนาดครับ มันบ่แม่นคือปูหน้าบ้านเขาโอ้
ระวังครับระวังหนีบมือนะครับ เชฟดิดนี่ปูหนีบมือนี่เสียจื้อเลยเนี่ย
โอ้บังเบิ่งมัน แยกออก
โอ้มันไหลขนาดเนาะ
เดี๋ยวเขาเอาส่วนนี้ไปตำเดี๋ยวจะแกะขาออกด้วยครับแกะขาออกกัน เอาขาออกเอาแต่ตัวส่วนอกมันครับ
ครับ
ครับผม อ่ะแล้วที่นี่มันเข้าเป็นการ เดี๋ยวมาแยกเอามันออกครับเอากระดองเอามัน ดอกมันหลายขนาด มัน
โอ้ หลายแต่ครับ
ส่วนนี้ที่เป็นส่วนตัวเขาเสียเอาแต่ส่วนเอิกนะครับเนาะอันนี้เขาแยกมันไว้เขาแยกมันออกทีหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ขาเขาออกครับ ขาเขาออก
ขาบิดออกเห็นไหมเนาะ
เอาออกอันนี้เอาออก ตัดพวกนี้มันออกหน่อย ที่มันบ่สะอาดเขาเอาออกไปเดี๋ยวเขาไปตำเทีนึงครับ เอาออก ส่วนนี้เขาเสียไปตำเพื่อจะบีบเอาน้ำมัน ครับผม ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการตำครับเอาหน้าอกเอาตัวมันเนี่ยครับมาตำเพื่อจะเอาเนื้อเอาคั่นเอาเนื้อมันครับ ตำส่วนไข่นี่ส่วนมันเนี่ยเขาก็เอาไข่มาผสมสักหน่อย ครับผม อ้าวแล้วพอเขาตำได้ที่แล้วนะครับเนาะ ตำแหลกได้ที่แล้วเขาก็ เอาน้ำเขาจะกรองเอาเนื้อมันครับ กรองเอาเนื้อมันเนาะ กรองเอาแต่เนื้อมันครับ ส่วนเศษพวกนี้เขาก็บ่เอาเขาสิ เอาแต่หน้ามัน นี่ก็เขาก็ตำน้ำพริก พริกกับกระเทียมครับสองอย่าง ตำพริกกับกระเทียมสองอย่างอันนี้แกงไว้ก่อน ใส่หลายบ่ได้เผ็ด โอเคแล้วเนาะ อันนี้
ยังไงต่อครับ
เป็นมันปูครับ มันปูเนาะเขาเสียไข่ เอาไข่ใส่ไป หน่วยหนึ่ง
อืม
หน่วยหนึ่งหรือแล้วแต่ปริมาณนะครับเนาะ อันนี้สูตรผสมเหนืออีสานครับ เดี๋ยวเขาสิไปใส่ในหม้อ เดี๋ยว พริกใส่กันเนาะ กับมันปูเอาใส่กัน บัดนี้เขาก็มาตั้งน้ำมันปูที่เขา ขันมาแล้วนะครับเนาะ เปิดไฟครับ เดี๋ยวรอมันเดือดสักหน่อย โอ้ ผิดอันนี้ <coughs> ให้มันเดือดสักหน่อยก่อนแล้วก็ใส่พริกลงไป เครื่องปรุงกับนี่ครับนี่ปลาแดกต้มปลาแดกไหม แซ่บไหมวะ <laughs> ปลาแดกแซ่บไหม
แซ่บไหมเลย
ครับปลาแดกอันนี้เขาต้มสุกมาแล้วอันนี้ปลอดภัย
โอ้ครับ
ครับผม เครื่องปรุงกับมี
ผงนัวโอ้ผงนัวเบิดนี่เอามามามีอยู่มีอยู่ผงใหญ่ครับ
โอ้ ผงนัวกับมดแล้วนี่ เพ่ เลอะ เอาห่อนี้บ่เอาเอาห่อหน่อยก่อน
หอหน่อยเอาหน่อย
ห่อหน่อยห่อหน่อยนี่
ครับ
ขาดบ่ได้ผงชูรส
บ่ได้ครับอันนี้บ่ได้
ขาดบ่ได้ครับ มีผงชูรส มี ปลาแดก มีปลาแดก แล้วก็ น้ำปลาใส่ละน้ำปลา แค่นี้นะครับใส่แค่นี้พอ ครับผักเขากับนี่ ผักชีลาวกับต้นหอมครับ อันนี้มันเท่ากับ ตีใส่ไข่แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเขาใส่ที่หลังครับน้ำก็เริ่มเดือดแล้ว น้ำเริ่มเดือดแล้วเขาก็ใส่พริก เขาก็ใส่พริกลงไป
ใส่พริกก่อนเลยนะครับ
ครับ
ใส่เข้าไป
ใส่พริกลงไป เดือดออดๆเดือดออดๆ
<laughs> เริ่มเดือดแล้วครับโอ้ละ โอ้น้ำหนัวขนาด
หนูว่ามันปู ต่อไปเขาใส่มันปูลงไปเลยครับ นะมันปูเลยนะ
อืม
ครับผม ใส่ผักลงไปเลย ต้นหอมกับผักซี่ครับผักซี่ลาว
ชีลาว
ผักซีลาว
หอมขนาดครับ
ตอนนี้ก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับเนาะ
นะครับเดี๋ยวดูกันครับโอ้โหเดือดละเดือดละ หอมละเริ่ม
อันดับแรกเขาใส่ปลาแดกเลยครับ
ใส่ลงไป กินฮักกินแล้วออกแล้วเนาะเดียว
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย
กินฮักกินแล้วแล้วนะครับ
ครับผงนัวเมื่อวานนี่มัน หน่อยมื้อนี้มีเพิ่มมาแล้วครับมีเพิ่มมา
วันนี้ซื้อมาละ
อันน้อยน้อยอ๋อ ปลาสักน้อยครับ
หน่อยหน่อย
โอเค
ผลครับวันนี้
ได้
โอ้หอมขนาด สาผักกินแล้วนะเนาะเคยเนาะ
แซ่บกะผักชีลาวแซ่บ
ใกล้จะเสร็จแล้วก็เชฟเป็นจะได้ครับตอนนี้
อันนี้ก็ รอสัก นาทีหนึ่งก็โอเคแล้วครับ
รอปิดไฟเลยเนาะ
ถือว่า ครับเดี๋ยวปิดไฟเลย
ครับ
อ้าวก็ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวตัก เจอกันยุทโตครับ
ครับผมเริ่มตักแล้วเนาะ โอ้โห
โอ้
หอมสุยครับหอมสุยปิดแก๊สผมพูดลืมปิดแก๊สครับ
ปิดไฟกัน หอม
สาพักกินแล้วขนาด กินมันถึง แตงหัวดังขนาดนะครับ